ของแข็งและของไหลครับเอาของแข็งก่อน ของแข็งนะครับเป็นเรื่องของสภาพยืดหยุ่นครับแบบเบาๆ สภาพยืดหยุ่นนะครับหลักๆก็คือ การทดลองของยังเลยครับแบบย่อๆเลยฮะกราฟนะการทดลองของยังก็จะดึงปืด ตรงไหมเนี่ยไม่ตรงอีก หมุนกราฟคุณเส้นตรงมากแล้วก็โค้งกระดึบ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 อะไรก็ไม่รู้กัน เพราะว่าตัวนี้คือแรงดึง อันนี้คือระยะเดลต้า L หรือ x ก็ได้นะถ้าเป็น x ก็จะเป็น x จะมีจุดนี้ครับ เขาเรียกว่าจุด A แล้วกันนะตัวนี้เขาเรียกว่าขีด จำกัด การ แปรผันตรงครับ จุด B อาจจะเป็นขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่น หมายความว่าถ้าออกแรงเกินจุด B ไปมันจะไม่ยืดหยุ่นแล้วจะเป็นสภาพพลาสติกนะครับจุด C จุดแตกหัก เพราะฉะนั้นช่วงไหนจะเป็นช่วงยืดหยุ่นช่วงตั้งแต่แรกมาถึงตรงนี้จะเป็นสภาพยืดหยุ่นครับ ยืดหยุ่นคือกลับคืนสภาพเดิมได้กลับคืนรูปร่างเดิมได้และจะได้เป็นสภาพพลาสติกพลาสติกไม่สามารถคืนรูปร่างเดิมได้ คราวนี้เราจะเอาจุดเอาไหน เอา ช่วง แปรผันตรงครับ แป๊บหนึ่ง ขออธิบายก่อนความเค้นลืม ความเค้นมีทั้งความเค้นอัดและความเค้นดึงนะครับสัญลักษณ์เป็นตัวซิกมาจะมีค่าเท่ากับแรง F ต่อ A หน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรครับหลักๆแค่นี้ ความเค้นซิกมาเท่ากับ F ต่อ A หน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรครับความเครียดเชิงเส้นนะครับ tensile strain นะครับใช่ไหม tensile strain ก็เป็นเดลต้า L ส่วน L หรือบางตำราก็บอกเดลต้า L ส่วน L 0อะไรก็ว่าไปหน่วยไม่มีครับเพราะเมตรตัดเมตร คราวนี้มอดูลัสของยังค่ามอดูลัส ค่ามอดูลัสของยังค่า y ตัวนี้นะครับหามาจาก ความชันครับ ความชันของกราฟไม่ใช่ทุกจุดนะลูกเป็นความชันของกราฟช่วง ที่แปรผันตรงเท่านั้น เน้นย้ำช่วงที่แปรผันตรงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นจะคิดได้แค่ไหน ช่วงจุด O แล้วกันช่วงจุด O ไปถึงจุด A เท่านั้นนะครับที่เป็นช่วงแปรผันตรงหลังจากนั้นมาคิดมอดูลัสไม่ได้ เพราะมันมาจากความชันอันนี้ความชันคงที่ พอเลยจุด A ปุ๊บความชันไม่คงที่แล้วมอดูลัสจะเปลี่ยนแล้วเพราะฉะนั้นจะไม่ใช่เราจะใช้มอดูลัสเฉพาะ แค่ช่วง A นะ O ถึง A นะครับเป็นช่วง ความชัน หรือเราก็จะได้ว่าไอ้ค่า มอดูลัสของยังเนี่ยมันคือเค้นต่อเครียด หรือเราจะได้ว่า y เท่ากับ F ส่วน A หารด้วยเดลต้า L ส่วน L หรือกระโดดกลับนะครับเป็น L ส่วนเดลต้า L นั่นเอง ก็หลักๆคำนวณอยู่ประมาณนี้ครับไม่เห็นมีอะไรเพิ่มเลย สุดท้ายก็ส่วนใหญ่จะโจทย์จะเช็คเทียบว่าลวดนั้นกับลวดนี้เปรียบเทียบยังไงกัน เดี๋ยวก็จะมีการเอาไปเปรียบเทียบกันนะครับว่าเช่นลวดเบอร์1กับลวดเบอร์2มีค่าโมดูลัสต่างกันถ้าออกแรงดึงเท่ากันอันไหนจะยืดมากอันไหนจะยืดน้อยยืดเป็นกี่เท่ากันแล้วกัน ไม่มีอะไรนอกจากการแก้2สมการครับเอาสมการ2ค่ามาแก้กัน นี่ก็จบเรื่องของแข็งนะครับภายในไม่มีอะไรเลย <laughs> แล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ออกเยอะนะครับ ต่อไปของไหล ของไหลเนี่ยยาวจะสอนยังไงให้สั้น อันแรกเลยนะครับความหนาแน่น รู้จักสูตรความหนาแน่นเชิงปริมาตรนะครับก็โลเท่ากับ m ส่วนปริมาตร v อันนี้หลักๆเลยนะฮะน้ำ ที่4องศาเซลเซียส จะมีโลตัวอื่นไม่รู้แต่น้ำต้องรู้ครับมีโลเป็น 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับถ้าที่อุณหภูมิอื่นก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็มโนว่าใช้ค่านี้แหละค่า ตัว 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนี่แหละ ต่อไปแรงดันและความดันครับ แรงดันและความดันนะครับเราใช้หลักๆคือเอาเป็นสูตรแล้วกันนะความดัน P เท่ากับ F ต่อ A P เท่ากับ F ต่อ A นะครับ P ก็มาจากหน่วยของแรงต่อพื้นที่นะครับเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนะ ก็จะมีความดัน บรรยากาศ เนี่ยอาจจะเป็น P0 ตำราใหม่ใช้ P0 ตำราเก่าใช้ P ห้อย A นะครับเอาแล้วแต่แล้วกันครู P0 มั่งก็ได้ PA มั่งก็ได้นะ P0 มั่งนะอยู่ที่ 1.013 คูณ 10 ยกกำลัง 5 นิวตันต่อตารางเมตรนะครับหรืออาจจะใช้หน่วยอีกเรียกว่าหน่วยพาสคาล ก็ย่อๆเป็น 10 กำลัง 5 ก็ได้แล้วแต่โจทย์บอกนะครับคราวนี้ความดันเกจ ความดันเกจแท้จริงมาเรียกว่าเป็นความดันที่วัดได้ ความดันที่วัดได้ นะครับคราวนี้ก็จะมีความดันอีกตัวหนึ่ง จริงๆมันก็ไม่ใช่มันเป็นการเอาระดับน้ำไปวัด <laughs> เป็น ความดัน เนื่องจาก น้ำหนัก ของของเหลว เนื่องจากน้ำหนักของของเหลวซึ่งตัวนี้จะมีค่าความดัน เทียบเท่านะก็คือ rho GH เป็นความดันเนื่องจากน้ำหนักของของเหลวนะครับหรือระดับของของเหลวนั่นเองเป็นการเทียบกับระดับของของเหลว ระดับความลึก แล้วทำไมบางเจ้าเขาเรียกว่าชอบเรียกว่าความดันเกจ เพราะมันเอาเนี่ยเราจะไปวัดความดันของแก๊สเนี่ยแล้วเราใช้พวกหลอดแก้วรูปตัวยูไปวัดปรากฏว่ามันดันให้ระดับน้ำในหลอดแก้วตัวยูสองข้างมันต่างกัน เราก็เลยวัดระยะ h ได้นะครับก็จะมีความลึกระดับที่แตกต่างกัน ระดับความลึกของของเหลว พอมีระดับความลึกแตกต่างกันเนี่ยเราก็บอกว่าอ๋อเนี่ยคือความดันเกจ <laughs> มันเป็นการอ่านค่าความดันเกจแท้จริงความดันเกจไม่จำเป็นต้องมีความลึกของของเหลวก็ได้ เราใช้มิเตอร์ไปวัดได้ไหม ได้ครับไอ้นั่นก็คือความดันเกจมันไม่จำเป็นต้องเป็น rho GH นะแต่ rho GH เป็นวิธีการวัดแบบหนึ่งแล้วกัน บอกว่าเป็นวิธีการวัดแบบหนึ่งแล้วกันโดยใช้ระดับความลึกของของเหลวนั้นความดันสัมบูรณ์ครับ มาถึงตรงนี้นะฮะ ความดันสัมบูรณ์ ความดันสัมบูรณ์ก็คือ P เฉยๆเนี่ยกลายเป็นความดัน บรรยากาศนะครับบวกความดันเกจครับ ถ้ากรณีของเหลวก็จะกลายเป็น P0 บวก rho GH นะกรณีของเหลวนะ P เกจนี่อาจจะเป็นวัดแก๊สก็ได้นะเพราะฉะนั้นมันเป็นได้หลายอย่างครับเพราะฉะนั้นพูดโดยรวมๆ กราฟ นะครับถ้าเป็นความดันสัมบูรณ์นะและความสูง h จะมีจุดตัดแกน y ให้เป็น P0 ความดันบรรยากาศนะฮะ slope <coughs> slope ของมันก็จะกลายเป็น rho คูณกับ g ก็จะมี พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับเช่นบารอมิเตอร์ นะครับบารอมิเตอร์ก็ใช้หลักเทียบหลักๆก็คือ จุด2จุด ในของเหลวเดียวกันและอยู่ระดับเดียวกันความดันจะเท่ากันเสมออย่างเงี้ยถ้าเราเทียบอย่างเงี้ยก็คือ P ตำแหน่ง A เท่ากับ P ตำแหน่ง B ใช่ป่ะตำแหน่ง A มีแต่ความดันบรรยากาศตำแหน่ง B เนี่ยข้างในเป็นสุญญากาศนะ ถ้าตรงหลอดตรงนี้เป็นสุญญากาศ ก็จะมีแค่ rho GH เท่านั้นอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถคำนวณหาความลึกความสูงหรือความดันบรรยากาศได้ด้วยนี่คือบารอมิเตอร์ นะแมนอมิเตอร์หรืออาจจะเป็นหลอดแก้วรูปตัว U อย่างเงี้ยหลอดแก้วรูปตัว U ก็แล้วแต่โจทย์จะเทียบนะครับครูบอกเลยว่ามันไม่รู้ ว่า <laughs> โจทย์จะบอกถามอะไร เดิมทีถ้าใส่ของเหลวชนิดเดียวเนี่ยของเหลวระดับซ้ายขวาต้องเท่ากัน ต่อไปถ้าเติมของเหลวชนิดใหม่ด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักมากขึ้นก็กดของเหลวเดิมเนี่ยด้านซ้ายให้ต่ำลงด้านขวาก็กระดกขึ้น คราวนี้ต่ำลงกระดกขึ้นถ้าหลอดแก้วซ้ายขวามันขนาดเท่ากันนะครับด้านซ้ายลดลงเท่าไหร่ด้านซ้ายลดลงมา y ด้านขวาก็กระดกขึ้น ไม่ใช่ y ดีกว่า ถ้าด้านซ้ายลดลงมาเป็นระยะ z <laughs> ขึ้นก็ต้องขึ้น z ด้วยถ้าหลอดแก้วซ้ายขวาเท่ากันแต่ถ้าหลอดแก้วซ้ายขวาใหญ่ไม่เท่ากันต้องคำนวณจากปริมาตรนะลูก ปริมาตรด้านที่ลดเท่ากับปริมาตรด้านที่เพิ่ม เพราะพื้นที่หน้าตัดมันมีผลด้วยถ้าพื้นที่หน้าตัดใหญ่มันก็ลดน้อย ลดมาติดนึงถ้าพื้นที่ตัดเล็กก็ลดมากหน่อยกดลงมากหน่อย แล้วเวลาเทียบจุดยังไงเทียบ2จุดนี้ครับ เทียบ2จุดที่อยู่ในของเหลวเดียวกันนะครับอย่าไปเทียบของเหลวต่างชนิดมาเทียบกันไม่ได้ เทียบของเหลวเดียวกัน A กับ B เนี่ยเท่ากัน แล้วก็ใช้ว่า PA เท่ากับ PB ครับ แล้วก็อะไรอะ ความดันที่ A ก็จะเป็นความดันบรรยากาศบวกด้วย rho GH rho อะไรเนี่ย ไม่รู้อันนี้เป็น rho 2ก็ได้อันนี้ rho 1ก็จะเป็น rho 2 GH 2นะครับเท่ากับตำแหน่ง B ก็เป็น P0 บวก rho 1 GH 1ถ้าเป็นของเหลวเบอร์1ความดัน rho 1ของเหลวเบอร์2ความดันเบอร์2ก็จะเทียบอย่างนี้ พวกถังแก๊สเหมือนกันนะครับวัดความดันของแก๊สนะครับก็จะใช้หลักเหมือนกันนะ คราวนี้แก๊สมันเกิดการไปกดทับครับก็จะดันลงอีด้านนี้ก็จะกระดกสูงขึ้นนะก็เป็นจุด A กับจุด B เหมือนกันครับ เวลาเทียบต้องเทียบระดับเดียวกันนะ ตัดนี่ฮะจุด A กับจุด B ก็ใช้ PA เท่ากับ PB นะครับ PA ก็จะเป็นความดันของแก๊สแท้ๆครับและเป็นความดันแบบสมบูรณ์ เพราะอย่าลืมว่าแก๊สเนี่ยข้างในมีอะไรลูกข้างในมีความดันของแก๊สซึ่งถือว่าเป็นความดันเกจ และก็ยังมีความดันเนื่องจากบรรยากาศด้วยนักเรียนมโนครับถ้าถังแก๊สนี่เป็นถังเปล่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าถังแก๊สนี้เป็นถังเปล่า ระดับน้ำซ้ายขวาเท่ากันไหม ระดับน้ำซ้ายขวาต้องเท่ากันใช่ป่ะแสดงว่าแก๊สก็ต้องมีความดันบรรยากาศ PA กดด้านนอกก็มีP0 ก็ได้ P0 ข้างในก็ต้องมีความดันอากาศ P0 ข้างนอกก็ต้องมีความดันอากาศ P0 กดระดับน้ำมันถึงเท่ากันไง นึกภาพไหมถ้าแก๊สเป็นถังเปล่า ถ้าถังนี้เป็นถังเปล่าถังเปล่าไม่ได้หมายความว่าไม่มีความดันนะมันมีความดันอยู่ครับเป็นความดันบรรยากาศนั่นเอง นะถ้าถังเปล่านะระดับน้ำซ้ายขวาจะต้องเท่ากันแต่ถ้าข้างในเป็นสุญญากาศจริงนะครับน้ำจะถูกสูบเข้าไป นึกถึงว่าเวลาเราดูดน้ำดูดน้ำในหลอดเนี่ยดูด น้ำในหลอดเข้าไปเนี่ยทำไมมันถึงดูดขึ้นครับ เหตุผลก็คือเราทำให้ข้างในเนี่ยเป็นสุญญากาศ ใช่ป่ะขณะที่ความดันของน้ำเนี่ยมันโดนอากาศภายนอกกดอยู่มันก็ดันขึ้นเข้าไปในหลอดเข้าปากเรา หมายความว่าถ้าถังแก๊สเนี่ยเป็นสุญญากาศเลยไม่มีความดันอากาศเลยแน่นอนข้างนอกเนี่ยความดันอากาศเป็นแสนเลยนะมันก็ดันเข้าครับ น้ำก็จะถูกสูบเข้าไปในถัง เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าถังเปล่าไม่ใช่มีอากาศครับมีนะฮะมีความดันเท่ากับความดันอากาศ เพราะฉะนั้นตอนนี้การที่แก๊สกดลงเนี่ยแสดงว่าเป็นความดันสมบูรณ์นะ ก็ด้านขวาก็จะมี P0 ของอากาศบวกด้วย rho GH ก็จะวัดความลึก H ได้ เครื่องอัดไฮดรอลิก เครื่องอัดไฮดรอลิกนะครับหลักๆก็คือ สูบเล็กกับสูบใหญ่ อาจจะมีตัวช่วยกดนะครับไปเช็คเอานะอันนี้พื้นที่ A เล็กมีแรง F นะอันนี้ W กดทับพื้นที่ A ใหญ่ ก็จะกลายเป็น F ต่อ A เล็กเท่ากับ W ส่วน A ใหญ่ ใช้หลักของความดันเหมือนกันครับความดันตรงนี้กับตรงนี้ระดับเดียวกัน จับเท่ากันแต่ถ้าอันไหนสูงกว่าต้องบวกโล GS ฝั่งนั้นนะฮะเช่นฝั่งนี้ระดับสูงกว่าก็ต้องมีบวกโล GS ฝั่งขวานะครับ ฝั่งไหนสูงกว่าก็ต้องบวกโล GS ฝั่งนั้น ถ้ามีแขนคานมากด แขนคานมากดนะครับกดลูกสูบ อันนี้เป็น จุดหมุนนะแขนคานมากดลูกสูบครับ พื้นที่ A เล็กพื้นที่ A ใหญ่อันนี้น้ำหนัก W mg ลูกถ้าเรามีแรง F มากดตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะเกิดแรง F แดนะมาสร้างโมเมนต์โดยระยะจากจุดหมุนมาถึงแรงกดเนี่ยเป็น L ใหญ่ ระยะจากจุดหมุนมาถึงตัวคานเนี่ยตัวแขนคานเนี่ยให้เป็น L เล็กครับจะมีแรง F แดมาช่วยกดด้วยเราก็ใช้หลักที่ว่า F คูณ L ใหญ่เท่ากับ F แดคูณ L เล็กนะครับไปสัมพันธ์กับตัวที่ไปกดลูกสูบคือ F แดต่อ A เล็กเท่ากับ W ต่อ A ใหญ่ก็คือจะต้องหาร่วมกันหาตัว F แดให้ได้บางครั้งโจทย์ให้แรงกดมาใช่ป่ะเราหา F แดแล้ว F แดไปใช้ต่อมักจะถามว่ายกน้ำหนักได้เท่าไหร่หรือในทางตรงข้ามครับบอกว่าเฮ้ยเครื่องอัดไฮดรอลิกเนี้ยสามารถยกวัตถุหนักได้เท่านี้นิวตันแล้วก็ต้องหา F แดเอา F แดไปใช้ต่อและคำนวณย้อนกลับว่าเราต้องใช้แรงกดเท่าไหร่ มันก็จะวนไปวนมาอย่างนี้ครับ ต่อไปแรงพยุงครับ แรงลอยตัว แรงลอยตัวหลักอาร์คิมิดีสนะครับแรงลอยตัวเนี่ยมันเท่ากับน้ำหนักของของเหลวครับ FB ของเราเนี่ยแรงลอยตัวตามหลักอาร์คิมิดีสคือน้ำหนักของของเหลวครับ M เหลว G ครับหรือมันก็จะกลายเป็น FB เท่ากับโลเหลว V เหลว G แต่ปริมาตรของของเหลวเนี่ยจะเท่ากับปริมาตรของ ปริมาตรที่ถูกแทนที่หรือปริมาตรของวัตถุที่จมครับ จมแค่ไหนก็คิดปริมาตรแค่นั้นเราก็เลยมักจะใช้ท่องแค่ว่า โลเหลว V จม G แรงลอยตัวคือโลเหลว V จม G ต้องเป็นโลของเหลวนะไม่ใช่โลของวัตถุนะเวลาประยุกต์เนี่ยมักประยุกต์กับสมดุล เวลาประยุกต์มักประยุกต์กับสมดุลเช่นวัตถุลอยน้ำอย่างเงี้ยลอยน้ำ ลอยน้ำวัตถุลอยน้ำก็จะมีแรงกระทำสองแรงหนึ่งคือน้ำหนัก mg สองมีแรงลอยตัวกระทำอย่างเงี้ย ก็จะมีแรงขึ้นเท่ากับแรงลงก็มีอะไรครับแรงลอยตัวเท่ากับ mg ก็ไปแตกออกเป็นโลเหลว v จอจานและก็ g อันนี้มวลวัตถุอาจจะกลายเป็นโลวัตถุ v วัตถุและก็ g อย่างเงี้ยนะหรือถ้ามีเชือกผูกอยู่เชือกรั้งไว้นะครับ อาจจมมิดเลยนะแล้วก็มีเชือกรั้งไว้มีแรงอะไรกระทำบ้างเราต้องเขียนแรงให้ครบครับถึงจะคิดสมดุลได้1น้ำหนัก mg 2มีแรงพยุงนะครับแล้วก็3มีแรงตึงเชือกเพราะฉะนั้นจากแรงขึ้นจากแรงลงหลักสมดุลครับแรงขึ้นมี2แรงครับแรงตึงเชือกกับแรงลอยตัว แล้วแรงลงก็คือน้ำหนัก mg แล้วไปแตกเองนะแรงลอยตัวอาจจะเป็นโลเหลว v จม g อันนี้จมทั้งก้อนนะเพราะฉะนั้นกรณีโลเหลวครับโลเหลวจริงๆโลลอลิงจริงแต่ v จมกับ v วัตถุเท่ากันอาจจะให้เป็น v เฉยๆนะ แล้วมวลก็กลายเป็นโลวัตถุ VG เนื่องจากเคสเนี้ย V เท่ากันเพราะจมทั้งก้อนครับไม่เหมือนตัวเนี้ยลอยครึ่งจมครึ่ง V ไม่เท่า V จมกับ V วัตถุไม่เท่า จอจานคือจมนะครับวอแหวนคือวัตถุนะ คิดแค่ส่วนที่จม จมแค่นี้ ต่อไป แรงตึงผิวครับ แรงตึงผิวคิดยังไงแรงตึงผิวหลักๆก็คือแกมมาเท่ากับ F ส่วนด้วย L นะครับหรือ F เท่ากับแกมมา L แกมมาเนี่ยขึ้นกับชนิด ของเหลว และอุณหภูมิ และก็สารเจือจริงๆมีเรื่องสารเจือด้วยนะ L ตัวนี้ความยาวขอบสัมผัส ความยาวขอบสัมผัสกับของเหลวก็ L จะมีหลายค่าหลายรูปแบบเลยครับถ้าสมมุติว่าเป็นแผ่นกลมแผ่นกลมรัศมี R นะครับอันนี้แผ่นกลมนะ แผ่นกลมรัศมี R เนี่ย L จะมีค่าเท่ากับ2 pi r เพราะสัมผัสน้ำแค่ขอบนอกเท่านั้น ถ้าเป็นห่วงบาง วงแหวนบาง วงแหวนบางเนี่ย L จะกลายเป็น2เท่าของ2 pi r ก็คือ4 pi r ครับเพราะอะไรเพราะสัมผัสทั้งวงแหวนเนี่ยสัมผัสน้ำทั้งขอบในและขอบนอกนะครับถ้าเป็นเข็มครับเข็มยาว d dog เข็มยาว d dog L จะกลายเป็น2 d dog เพราะมีการสัมผัส2ขอบขอบด้านนี้กับขอบด้านนี้เห็นไหมน้ำสัมผัสขอบด้านล่างกับขอบด้านบนนะขอบซ้ายขอบขวาอะไรเงี้ยนะสองขอบ ครับ ตัวอย่างเป็นแบบนี้ เวลาประยุกต์นะครับก็จะมีประเภทการทดลองอย่างนี้การทดลองใช้หลักสมดุลอันนี้ไม่ว่ามันเอาแล้วไม่น่าออกหรอก เดี๋ยวนี้มันเอาแล้วมันไม่พูดถึงเท่าไหร่แล้ว มวลถ่วงอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็จะมีแรงดึงลง mg อีนี้ก็แรงกลายเป็นแรงตึงผิว อาจจะคูณระยะ x กับระยะ y อะไรเงี้ยก็ไปแทนเอา ใช้หลักสมดุล อาจจะไม่พูดถึงแล้วล่ะครูเดาว่าไม่พูดแล้วล่ะ แรงตึงผิวต่อไปแรงหนืดครับจบแล้ว แรงหนืดนะครับ หลักสูตรใหม่ไม่พูดถึงคำนวณเลยเป็นแรงต้าน การเคลื่อนที่ในของเหลว ในของไหลหรือของเหลวก็ได้นะครับในที่นี้มันจะพูดถึงของเหลวเป็นหลัก นะโดยทิศต้องตรงข้ามครับ ทิศตรงข้ามการเคลื่อนที่ ทิศตรงข้ามการเคลื่อนที่จะมี ครูไม่วาดภาพนะขอเป็นช่วงแรกแล้วกันนะ ช่วงแรกซิกมา F ไม่เป็นศูนย์ครับถ้าช่วงแรกซิกมา F เป็นศูนย์เนี่ย วัตถุจะมีการเคลื่อนที่ครับ เคลื่อนที่ มี V เพิ่มขึ้นอัตราเร็วเพิ่มขึ้นครับ โดย อัตราเร่งลดลง แป๊บนึงนะ V เพิ่มขึ้น แรงหนืด เพิ่มขึ้น แต่อัตราเร่งลดลงครับ จนสมดุล ถ้าสมดุลปุ๊บ ซิกมา F เป็น0นะครับอันนี้ก็พบว่า มี V คงที่ V คงที่หมายความว่าแรงหนืดคงที่ V คงที่เป็นค่าสูงสุดแล้วนะคือเร็วสุดแล้ว แรงหนืดคงที่ก็เป็นแรงหนืดสูงสุดแล้ว พอมันเพิ่มจนกระทั่งถึงจุดสูงสุดจะคงที่ แต่ความเร่งเป็นศูนย์ครับเพราะว่าซิกมา F เป็นศูนย์แหละ ก็อยู่ภาวะสมดุลความเร็วจะคงที่ครับ เช่นหย่อนลูกหินหย่อนลูกเหล็กลงในท่อใช่ป่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ววาดด้วยเลย <laughs> เอาไปเป็นสองช่วง หย่อนลูกเหล็กลงในท่อเนี่ยช่วงแรกตัวเนี้ย แรงรับจะไม่เป็นศูนย์นะครับคือน้ำหนักมันจะมีน้ำหนัก mg ทิศลง มีแรงพยุงแรงลอยตัวทิศขึ้นแล้ววัตถุพยายามเคลื่อนที่ลงใช่ป่ะแรงหนืดก็จะทิศขึ้น อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตอนนี้วัตถุจะเคลื่อนที่ทิศลงเพราะแรงรับทิศลงใช่ป่ะ mg มันมากกว่าแรงรับทิศลงเกิดความเร่งทิศลงครับวัตถุจะเร็วขึ้น เร็วขึ้นแต่การที่เร็วขึ้นเนี่ยแรงหนืดก็เพิ่มขึ้นด้วยไปต้านครับทำให้แรงรับลดลงความเร่งลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุด สมดุลเนี่ย ความเร็วจะมากที่สุดแรงก็มากที่สุดแต่แรงรับเป็นศูนย์นะเพราะแรงหนืดมันเยอะ F กับ FB กับ mg คงที่อยู่แล้วแต่แรงหนืดมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งแรงหนืดมากสุดไปบวกกับ FB แล้วต้าน mg พอดีครับแรงรับเป็นศูนย์ความเร่งเป็นศูนย์ความเร็วจะสูงสุด แอบให้สูตรก็ได้ครับตำแหน่งสมดุล ถ้าตำแหน่งสมดุลเนี่ยแรงขึ้นกับแรงลง ถ้าเป็นวัตถุทรงกลมนะ วัตถุทรงกลมตันนะครับเท่านั้นด้วยนะแรงขึ้นก็จะกลายเป็นแรงลอยตัวบวกแรงหนืด แรงลงเป็น mg แรงลอยตัวก็กลายเป็นโลเหลว vg แรงหนืดก็กลายเป็น6 พายเอตา r r รัศมีนะครับแล้วก็ v แล้วก็วัตถุก็กลายเป็นโลวัตถุ vg ครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่เราจะหาอะไรแล้วก็แปลงสมการสมมติคุณจะหาเอตา เอตาก็จะกลายเป็นนักเรียนก็ย้ายตัวนี้มาลบกัน ครูไม่พิสูจน์นะย้ายข้างมาลบกันนะครับ ก็จะกลายเป็น2ส่วน9เดี๋ยวไอ้เนี่ย v ตัวนี้จะกลายเป็นอะไรอ่ะพาย4ส่วน3พาย r กำลัง3เห็นไหม4ส่วน3พาย r กำลัง3เดี๋ยวพายมันตัดกันหมดเลยนะลูกพายก็นี่พายตัดกับพายพายหมดเลยเหลือ r กำลัง2ครับ r มันตัดไปตัวหนึ่งนะแล้วก็เหลือกลายเป็นโลวัตถุซึ่งหนักความหนาแน่นมากกว่าโลเหลว แล้วหารด้วยอัตราเร็ว v เอต้าสปส สัมประสิทธิ์ความหนืด V อัตราเร็วปลาย Terminal Speed ไม่ต้องจำ ไม่แน่ว่ะ <laughs> แผ่น3ปี64ออกสูตรเลยคุณใส่สูตรออกเลยอ่ะออกแบบแทนค่าจบเลยอ่ะนะฮะ ต่อไปพลศาสตร์ของของไหล นะครับ พลศาสตร์ของของไหลคือของไหลไหลและอัตราการไหลครับ ย่อๆเลยอัตราการไหลเป็นตัว Q ครับ Q เท่ากับปริมาตรครับ V ปริมาตร ต่อเวลา t หลักๆเลยนะฮะ V ปริมาตรต่อเวลา t หรือปริมาตรจะเปลี่ยนเป็นอะไรฮะ A คูณ S และส่วนที่ t หรือเราจะได้ Q เท่ากับ A V ก็ได้ลูกทำไมครูไม่เขียนต่อวะทำไม A คูณด้วย V ด้วย V เล็กคืออัตราเร็วนะครับ A คือพื้นที่หน้าตัดนะ แล้วก็สมการความต่อเนื่อง สมการความต่อเนื่องของของไหลเป็นการบ่งบอกว่าอัตราการไหลจะคงที่ Q1 เท่ากับ Q2 หรือ A1 V1 เท่ากับ A2 V2 ครับ สมการความต่อเนื่องของของไหล นะประยุกต์ร่วมกับสมการแบร์นูลี่นะฮะ สมการพลังงานต่อปริมาตร พลังงานต่อปริมาตรนะครับ หรือเรียกว่าสมการแบร์นูลี่ สมการพลังงานต่อปริมาตรหรือแบร์นูลี่เนี่ยก็ เราจะได้ เป็นสมการผลรวมกับความดันครับ P1 บวกด้วย1/2 โร V1 กำลัง2เนี่ย บวกด้วยโร GH 1 จะมีค่าเท่ากับ P2 บวกด้วย1/2 โร V2 กำลัง2บวกโร GH 2ครับ ก็ได้สมการพลังงานต่อปริมาตรหรือแบร์นูลี่ถ้าเรามองดีๆเราแกล้งๆมองไม่ใช้โรอ่ะทำไมต้องเป็นพลังงานต่อปริมาตรเพราะพลังงานมันใช้มวลใช่ไหม พลังงานจลน์มันคืออะไร1/2 mv ยกกำลัง2แล้วก็ mgh พลังงานศักย์ถ้าเอาปริมาตรไปหารครับ m หารปริมาตรจะได้โรความหนาแน่น m หารปริมาตรจะได้โรความแน่นมันคือพลังงานครับพลังงานจลน์พลังงานศักย์และความดัน บวกกันจะคงที่อย่างเงี้ยสมการแบร์นูลี่ ไปประยุกต์ใช้กับหลักของปีกเครื่องบินนะครับปีกเครื่องบินบางทีมีคนเข้าใจผิดเยอะนะบอกว่าเฮ้ย อัตราเร็วข้างบนกับข้างล่างเนี่ย ไปถึงปลายทางพร้อมกันจริงๆไม่พร้อมนะครับ มันมี concept ที่ผิดอยู่ทั้งฝรั่งทั้งไทยเลยครับ จริงๆมันเป็นเรื่องของการเบี่ยง ของหลอดการไหล ก็อธิบายได้แค่ว่าเดี๋ยวต้องเอาไปสรุปร่วมกันนะครับ ทอริเชลลี่ กฎของทอริเชลลี่นะเป็นชาวอิตาลีนะครับพบว่าถ้าเป็นถังครับถังขนาดใหญ่ ถังขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็มีรูเล็กๆนะครับแล้วก็อาจจะอยู่ข้างบนก็ได้นะให้มันสูงจากพื้นหน่อยแล้วกันนะ มีรูเล็กตรงนี้นะไอเนี้ย A1 อันเนี้ย A2 ครับ ไอตัวเนี้ยอัตราลดการลงของน้ำคือ V1 อันนี้อัตราพุ่งของน้ำเป็น V2 แล้วกันนะ เราพบว่าถ้า A1 ใหญ่กว่า A2 มากๆ V1 จะประมาณเป็น0ได้ ถ้า V1 ประมาณเป็น0ครับ ไอ้ V2 ครับ V2 ที่พุ่งออกมาจะมีค่าเป็น root 2GH เหมือนเป็นการตกอิสระครับ ความ h หมายความว่า ความสูงของผิวน้ำนะครับเทียบกับรูเปิด นะฮะ V2 น้ำที่พุ่งออกมาเนี่ยเท่ากับ root 2GH จะคล้ายการตกอิสระ เหมือนปล่อยวัตถุตกอิสระ นะฮะขณะเดียวกันครับถ้าตกลงมาข้างล่างปุ๊บตัวนี้เป็น SX แล้วก็หา จาก projectile นะครับแล้วก็มีสูตรลัดย่อๆนะฮะ SX เท่ากับ2เท่าของ root ต้องมีความสูงด้วยนะ root h คูณ sy ก็บางทีอยากถามว่าเจาะรูตรงไหนดีครับ น้ำถึงจะพุ่งได้ไกลสุด เจาะบนเจาะล่างเจาะเตี้ยแค่ไหนก็คือเจาะยังไงก็ได้ครับให้ผลคูณระหว่าง h กับ sy เนี่ยมีค่ามากสุด sy หมายความว่าจากรูระยะจากรูถึงพื้นดูที่ดีนะ sy เป็นระยะจากรูถึงพื้นพอจะคิด projectile ขณะที่ h คือระดับผิวน้ำมาถึงรูครับระดับผิวน้ำสูงจากรูเท่าไหร่นะครับเพื่อมาคิดเป็น h มาคิดเป็นความเร็วอ่ะคิดความเร็วที่พุ่งในแกน x นะอันนี้เป็นสูตรลัดเฉยๆนะครับนักเรียนไปคิดมา อันเนี้ย v ก็ v เป็นรูท 2GH ทำเป็น ux อ่ะ เดี๋ยว sx ก็คือ uxt แล้วต้องหา t ตกก่อนใน projectile นะครับแต่ถ้า a1 ใหญ่กว่า a2 ไม่มาก เช่นพวกกรวย อย่างเงี้ยถือว่าใหญ่ไม่มาก เราจะต้องใช้อัตราส่วนนี้ครับ a1 v1 เท่ากับ a2 v2 แล้วเราอาจจะกำจัด v1 ครับ เป็น a1 v2 ส่วน a1 a2 เนี่ยเอ๊ะ ผิดป่าวะ ตรงนี้ต้องเป็น a2 ครับ a2 v2 ส่วน a1 นะฮะเอาไปแทนในไหน เอาไปแทนในสมการนี้ครับ v 2ยกกำลัง2เท่ากับ v 1กำลัง2บวก 2 gh อย่างเงี้ยครับ สังเกตว่าสมการนี้ก็สมการแล้วนั่นเอง v กำลัง2เท่ากับ u กำลัง2บวก 2gh นะครับเป็นสมการการตกอิสระ สุดท้ายก็ใช้สมการการตกอิสระในแนวดิ่งเหมือนเดิมจะไปหาอะไรก็หาครับ แล้วแต่โจทย์จะถามหา h หา v ปลายอะไรก็ว่าไป เนี่ยใช้หลักนี้ไปประยุกต์ร่วมกัน จบของไหล